นี่นะคะ หลังจากที่เรามาถึงปทสามศูนย์สองเจ็ด กม.ยี่สิบ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวตรงนี้ค่ะ นี่จุดสังเกตเห็นไหม นี่ เลี้ยวเข้าตรงนี้เลย ทางเข้านี่เริ่มมีผู้มาอยู่อาศัยแล้วนะคะ เขาเริ่มมาสร้างบ้านกันแล้วนะคะ ตรงไปเลยค่ะ นี่สุดซอยนี้เลยนะคะ ที่ดินเราจะอยู่ฝั่งขวามือนะคะ จุดสังเกตนะคะ อยู่ซอยเดียวกันกับ เอ่อ องค์ท้าวศิวะเลยค่ะ ที่ดินสวนเกษตรบุญจอง คลองสิบ กม.ยี่สิบ หนองเสือปทุมธานีค่ะ บรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็ยังเป็นที่ดินเปล่านะคะ แต่ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมานี่ก็ถือว่ามีการพัฒนาเยอะมากนะคะ มีผู้เข้ามาอยู่อาศัยค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ ฝั่งตรงข้ามแปลงที่เราประกาศขายนะคะ ก็มี เพื่อนบ้านข้างเคียงมาทำเป็น เหมือนสวนทุเรียนด้วยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ บรรยากาศ นี่นะคะ จุดสังเกตใกล้เคียงที่ดินนะคะ ก่อนถึงที่ดินเลย นะคะ จะถึงที่ดินแล้วนะคะ อยู่ฝั่งขวามือข้างหน้านี้เลย เนี่ยค่ะ ถึงแล้วค่ะ นะคะ แปดร้อยแปดสิบสาม ตารางวา ตารางวาละ สามพันสี่ร้อย บาทค่ะ พื้นที่ปรับถมล้อมรั้วเคลียร์ริ่งเรียบร้อยสวยงามมากๆ ไฟฟ้าน้ำประปา อ่า ผ่านหน้าแปลงแล้วนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ แปลงนี้เลยนะคะ